Never stop, I'll get it if I want it.
Messi Mark off Messi.
Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.
Messi forward.
I won't give up till I'm on top, yeah.
He's let and Messi!
No, I ain't the type to give up.
He's let and Messi!
If I do something, then I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love.
Through here. Big chance!
I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff.
He can hit! Now it's Messi.
I flip a switch, never miss, man, I always stay up.
He's can he finish?
Don't let them see you, bitch.
Oh, he's found support out wide.
Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough.
Gets away from his opponents. He's got the shot away!
But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
Played so much passion
Uh, so keep your head on your shoulders now.
whenever football is played here. And Messi!
We ain't out here moving rocks, we out here moving.
Goal!
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
Well played, that snuffed out the danger.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ แน่นอนครับแพ็ควันจันทร์แพ็คนี้นะครับ
Now it's Mbappe.
ก็คงต้องเริ่ม ต้นด้วย
Looking for the runner.
ลีโอเนลเมสซี่ครับผมถึงแม้ว่าจะ
Messi. And Messi!
มีร่างพิเศษออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วร่างนี้บ้างก็ว่าโอ้ยร่างเก่าดีกว่า ก็ต้องทำให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างเก่าๆให้ดูด้วยนะครับ ว่าเมสซี่ร่างนี้กับร่างเก่าจะเป็นยังไง ร่างนี้ก็สามารถทำตันได้รวมโบนัสอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้ร่าง standard เนี่ยตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ร่างนี้ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วสไตล์ก็ยังคงเป็น Creative Playmaker แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยตอนนี้ร่าง standard ตำแหน่งหลักจะเปลี่ยนจากปีกขวานะครับ ผมเป็นหน้าต่ำ เอส เอส แล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถยืนได้นะทั้ง ซี เอฟ ปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เอ เอ็ม เอฟ นะ ซี เอฟ ก็ยืนได้นะครับ ผมก็สามารถยืนได้เหมือนเดิมเลยฮะ กด auto นำทางป้าบเข้าไปแบบนี้เราก็จะได้ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ เจ็ดสี่แปดแปดสี่ นะครับ ดูค่าพลังข้างในนะครับ ก็ยังเด่นเรื่องของการครองบอลเหมือนเดิมนะครับสามพี่น้องครองบอล เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะครับ สวยๆไปเลย low pass และ touch pass แปดสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด นะครับ จบสกอร์แม่อีกแต้มเดียวเนี่ยก็จะเป็น เก้าสิบ แล้ว เดี๋ยวเราปรับได้ครับ ไม่เป็นไร แปดสิบเก้า finishing ยิงลูกฟรีคิกก็เหมือนกัน แปดสิบเก้า เดี๋ยวเราปรับนะครับ ลูกโค้ง เก้าสิบเอ็ด ลูกโหม่ง ห้าสิบเอ็ด <laughs> อ่ะดูค่าพลัง โอ้โห speed หกสิบเจ็ด นะครับ ศักยภาพทางด้านร่างกายคุณดู speed นะ หกสิบเจ็ด แล้วดูที่จัมป์สี่สิบเก้า แม่เจ้า ความแข็งแกร่ง ห้าสิบเอ็ด อุ้ยทำไมเกมให้น้อยมากอ่ะ จัมป์สี่สิบเก้า นี่ผมไม่ได้ตาฝาดนะครับเนี่ย โอ้แล้วความแข็งแกร่ง ห้าสิบเอ็ด บ้าบอ ขอปรับนิดนึงนะครับ finishing อย่างที่บอกไปนะครับ เพิ่มแน่นอนครับผมจบสกอร์ finishing ให้เป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มแล้วก็ยิงลูกฟรีคิกนะครับ จาก แปดสิบเก้า มันอีกติ่งเดียว มันได้ เก้าสิบ แน่นอนนะครับผม แต่ว่าเราจะลดอะไรนะครับผม สิ่งที่จะลดนะครับก็คือ dexterity นะครับ ตอนนี้ แปด point นะครับ ก็ลดลงเหลือ เจ็ด นะครับ ก็จะไปลด offensive awareness นะครับ จาก แปดสิบห้า เหลือ แปดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ speed ต้น acceleration จาก แปดสิบห้า เหลือ แปดสิบสี่ แล้วก็ balance นะครับ จาก เก้าสิบสาม เหลือ เก้าสิบสอง นะครับผม อ่ะ ก็จะได้ point คืนมานะครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่ shooting แน่นอนนะครับ shooting ตอนนี้ เจ็ด นะครับ ผมก็ใส่เพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งเป็น แปด นะครับ ก็จะเป็นยิงลูกฟรีคิก เก้าสิบ สีเขียวเข้มลูกโค้ง เก้าสิบสอง แล้วนะครับ แล้วก็จบสกอร์เป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มๆไปนะครับผม ค่าพลัง overall ก็ยังได้ เก้าสิบเจ็ด โบนัส สาม เป็น หนึ่งร้อย อยู่ดีนะครับ ค่าพลังครองบอลการจบสกอร์อะไรสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่ะถ้าเกิดใครจะเอาไปแบกค่าทีมก็สามารถลด passing ได้นะครับ passing จาก สี่ เหลือ สาม ก็จะตันร้อยเหมือนกันนะครับ เก้าสิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ลดครับ ตัวรุกผมก็จะใส่เต็ม steam stat ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะแบกค่าทีมก็ได้เหมือนกันนะ ลด passing ออก หนึ่ง แต้มนะครับ เอาละฮะ ก็เดี๋ยวช่วงต้นผมจะจับเขายืน อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อน อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ก่อนนะครับผมปีกสูงนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายก็จะจับยืน เอ เอ็ม เอฟ ฝั่งขวานะครับ แต่จริงๆก็ยืน ซี เอฟ ได้นะครับผมเอาไปยืนปีกแบบนี้ความเร็วจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช้ามากนะครับผมดูจาก speed แล้วนะครับผมโอ้โหแล้วความบางนี่คือบางบางบางผิดปกติเลยนะครับผมเกมทำไมให้น้อยมันน้อยขนาดนี้นะครับผม อ่ะ skill นะครับ skill pattern เดิมฮะมี double touch มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ skill ปั่น long range curler skill ยิง chip chip shot control นะฮะ dipping shot ยิงมุดมุด long range shooting ยิงพุ่งพุ่งเป็นความแม่นยำนะครับ first time shot ยิงจังหวะเดียว one touch pass skill ทำชิ่ง one two through passing นะครับแทงทะลุช่อง skill ยิงจุดโทษ penalty specialist แล้วก็ skill captaincy นะครับเอาจริงๆนะครับทุกคนเรื่องของ jump เรื่องของ heading เรื่องของความแข็งแกร่งความบางนะครับผมคือเรื่องของ speed ด้วยนะครับเมสซี่เนี่ยก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้ใช้ศักยภาพทางด้านร่างกายตรงนั้นมากอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่ pattern ของเขาก็จะน้อยอยู่แล้วนะครับเรื่องของ jump ลูกโหม่งความเร็วนะครับความบางนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นจุดอ่อนของเมสซี่อยู่แล้วทุกๆร่างนะครับผมแต่ถ้าไปดูลึกๆจริงๆนะครับถ้าเทียบกับร่างอื่นๆ ร่างนี้นะครับผมถือว่าจุดอ่อนของเมสซี่ทั้งหมดที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย ด้อยกว่าทุกๆร่างทั้งหมดเลยนะครับผมเกมเนี่ยทำร่าง standard มาตอนนี้เมสซี่ค่อนข้างบางมากนะครับจำน้อยมากลูกโหม่งน้อยมาก น้อยกว่าทุกๆร่างอ่ะเออเดี๋ยวเทียบค่าพลังให้ดูด้วยนะครับดูช็อตนี้ก่อนครับ ยืนแล้วเป่าครับนิ่ม เอาเหมือนเดิมจ้า เล่นปีกขวาอุปสรรคแน่นอนครับคือความเร็วนะครับแล้วก็ความบางโดนกระแทกหรือว่าจะใช้ความเร็วกระชากไปเนี่ยลำบากนิดนึงแต่ว่าจุดเด่นของเมสซี่ก็ยังเป็นตัวที่ครองบอลกับเท้าหนืดเท้าดีมากติดเท้าดีมากนะครับผมบางคนอาจจะเทียบกับร่างอื่นๆนะร่างอื่นๆดีกว่าเรื่องของการครองบอลอะไรต่างๆนานานะครับแต่เมสซี่เนี่ยคือค่าพลังการครองบอลเขาสูงอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าร่างนี้อาจจะไม่สูงเท่าร่างอื่นนะแต่ก็ยังเป็นตัวที่ค่าพลังการครองบอลสูงอยู่แล้วนะครับดูฮะ speed ไปความเร็วเองไม่ได้นะครับต้องหาเพื่อนฝากชิ่งนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงท้าย late stamina หมดด้วยนะครับร่างนี้ก็เป็นร่างที่มีความอึดน้อยกว่าร่างอื่นๆด้วย <laughs> อะไรที่เป็นจุดเกือบจะเป็นจุดอ่อนของเมสซี่เมื่อก่อนนี้คือร่างนี้เนี่ยเกมใส่มาหมดเลยนะครับเนื่องจากว่ามันอ้างอิงจากร่าง standard เวอร์ชันล่าสุดนะครับเวอร์ชันล่าสุดร่าง standard เนี่ยถูก drop ค่าพลังลงมาเยอะมากนะครับผมทำให้ร่างพิเศษออกมาก็ต้องอ้างอิงจากร่าง standard ร่างล่าสุดนี้แหละครับผมเออน้อยใจเหลือเกิน แต่ไม่ต้องห่วงครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะมีเมสซี่การร่างเก่าๆอยู่แล้วอย่างน้อยๆก็เป็นร่าง Deep Lying Forward นะร่างทีมชาตินะครับผมก็ได้แจกฟรีกันไป แต่ก็อาจจะมีผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นแล้วได้รับร่างแจกฟรีไม่ทันหรือว่าร่างเก่าๆไม่มีนะครับผมก็ ถ้าอยากได้ก็คงต้องตามล่าอย่างผมบาง ไอ ดี ก็ไม่มีเหมือนกันก็ต้องมาตามล่าร่างนี้เหมือนกันนะครับผม และนี่ก็อาจจะเป็นร่างพิเศษร่างสุดท้ายในสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงของเมสซี่แล้วนะครับเพราะว่าหลังจบฤดูกาลนี้เขาก็จะย้ายไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่นะครับผมทีมที่มีเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของทีมอยู่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนครับในลีกนั้นเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผมแต่เมสซี่ก็ยังเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีอยู่ในเกมอยู่นะครับใครที่มีร่างเก่าๆอยู่ร่างพิเศษร่างทีมชาติร่างปารีสอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งร่างบาร์ซ่าเนี่ยก็ก็ยังมีในเกมอยู่จนกว่าจะอัปเดต patch ใหม่เป็น eFootball สองพันยี่สิบสี่นึงว่าอีกทีนึงนะครับผมก็อาจจะมีการ reset หรือเปล่าหรือว่าจะต้องต่อสัญญา ต่อไปเรื่อยๆได้ต่อไปเรื่อยๆครับเรายังไม่ได้ขายเรายังไม่ได้ย่อยก็คงยังมีอยู่ใน ไอ ดี เราต่อไปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมี cleansing เปลี่ยนการ์ดประเภทใหม่หรือเปล่าอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตอันไกลพูนครับผมว่า เล่นกันปัจจุบันไปก่อนนะครับตอนนี้ยืนปีกขวาอยู่นะครับแน่นอนมีปัญหาเรื่องความเร็วแน่นอนแต่ว่าเราใช้จังหวะในการล็อกการเลี้ยงหรือว่าจังหวะที่แบ็คขุบเข้าไปข้างในมันก็หลุดได้หลายครั้งนะครับพอหลุดไปปุ๊บเนี่ยเรามีพื้นที่มีเวลาในการเอียงตัวปั่นเมื่อไหร่นะโอ้ยโอกาสที่จะเป็นประตูมีสูงนะครับถ้าระยะมันไม่ไกลจนเกินไปนะครับผมเออถ้าในกรอบเขตโทษนะโอกาสเป็นประตูมีมากเลยนะถ้าเอียงตัวยิงด้วยเท้าซ้ายแล้วปั่นนะครับแต่นอกกรอบเขตโทษก็ต้องดูจังหวะด้วยนะฮะบางทีวางเท้าไม่ดีก็ดูลูกนี้ปังนี่มันยิงยากตอนนี้ patch นี้ <laughs> ยิงไกลปั่นๆมันยิงยากถึงแม้ว่าจะมีค่าพลังการปั่นที่สูงจบสกอร์ที่สูงอยู่แล้วนะเมสซี่แล้วก็เรื่องของ skill long range curler ก็มีอยู่แล้วดูฮะล็อกเข้ามาแล้วปั่นเนี่ยพยายามเอี้ยวตัวมาปั่นนะครับผมเอียงตัวมาปั่นเนี่ยยืนปีกขวาอยู่นะครับยืนปีกขวาอยู่นะแต่ต้องมีเพื่อนช่วยนิดนึงในการต่อบอลทำชิ่งทำทางไปนะครับมาแล้วครับเอี้ยวมาโยกเข้ามาข้างในโยกเข้ามา ถ้าผ่านพ้นมาได้นะมีจังหวะยิงได้นะโอกาสเป็นประตูสูงมากครับดูโยกครับเราขอเล็งจากด้านไกลถ้าด้านไกลอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมดูฮะยิ่งร่างนี้มี stamina น้อยอยู่แล้วนะครับหมดแรงไวกว่าร่างอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วพอ stamina หมดเนี่ยศักยภาพลดลงเยอะเลยนะครับความเร็วยิ่งน้อยอยู่แล้วก็น้อยไปใหญ่เลยนะครับจังหวะการเล่นก็จะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนจากการออกออกไปริมเส้นด้านหลังนะก็จะต้องตัดเข้ามาหรือใช้ความเร็วอ้าวออกมาทำไมชิปใส่ทุเลย แต่ความเก๋าความมีเทคนิคในการดึงบอลดูดบอลอยู่นะครับก็ยังมีฤทธิ์สงอยู่นะครับเมสซี่อย่าลืมนะตันร้อยนะถ้าเทียบกับร่างเก่าแน่นอนบางร่างมันก็ดีกว่าร่างนี้นะครับแต่นี่ก็ตันร้อยก็ดีเมสซี่ก็ยังดีกว่าหลายๆตัวในเกมนะเมสซี่เนี่ยมีร่างพิเศษออกมาโอ้โหสิบกว่าร่างแล้วนะครับผมเปรียบเทียบไปไวๆแล้วกันนะครับหน้าจอมันเทียบไม่หมดเวลาเทียบพร้อมกันนะครับอ่ะอันแรกคือเทียบกับร่าง standard นะครับแน่นอนตั้งต้นเนี่ยมันมาจากร่าง standard นะครับดีกว่าร่าง standard แต่ก็ดีกว่าไม่เยอะนะครับเกมรุกนะจบสกอร์ลูกโค้งยิงฟรีคิกนะครับดีกว่านะครับนี่อันนี้กับร่าง standard ล่าสุดนะ patch ล่าสุดเลยนะครับถ้าเทียบกับร่างการ์ดเขียวร่างหน้าต่ำ เอส เอส นะครับผมโอ้ยเอ่อเกมรุกดีกว่าร่างใหม่ดีกว่านะครับผมครองบอลดีกว่าร่างนี้นะแต่จ่ายบอลเอยนะครับผมจบสกอร์เอยร่างเขียวดีกว่าความเร็วร่างเขียวดีกว่าศักยภาพทางด้านร่างกายร่างเขียวดีกว่านะครับร่างเขียวอีกร่างหนึ่งล่ะเอออันนี้ร่าง ซี เอฟ นะครับอันนี้เป็นร่าง false nine นะครับผมร่างเขียวดีกว่าในเรื่องของการจ่ายบอลนะจบสกอร์นะครับผมแล้วก็ยิงลูกฟรีคิกแล้วรวมถึงศักยภาพทางด้านร่างกายนี่คือมันดีกว่า ร่างใหม่ทุกร่างแหละ บอกเลยนะเรื่อง speed เรื่องความเร็วเรื่องของความอึดนะเรื่องของ jump ความแข็งแกร่งอะไรพวกเนี้ยร่างใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ด้อยกว่าร่างอื่นๆทุกร่างนะครับไม่ใช่แค่ร่างเขียวร่างนี้นะร่างเขียวยังมีอีกร่างหนึ่งนะครับ <laughs> เนี่ยอันนี้ร่าง hole player นะครับเนี่ยเทียบกันดูนะแต่สังเกตนะว่าเมสซี่ร่างใหม่เนี่ยก็จะมีค่าพลังการครองบอลนะครับดีกว่าหลายร่างเหมือนกันนะร่างเก่าๆนะแต่แค่ด้อยกว่าเรื่องของร่างกายนั่นนะครับเรื่องความเร็วความอึดความบางอะไรพวกนี้นะบางค่อนข้างมากนะครับบางคนใช้ร่างเก่าอยู่นะร่างนี้เป็นไงร่าง legendary ที่ได้ชดเชยมานะครับ speed ดีกว่าถึง สิบสาม มาดูดิ <laughs> ร่างกายเนี่ยยังไงร่างนี้ก็ด้อยกว่านะครับความเร็วความแข็งแกร่งความบางก็คือร่างนี้เป็นจุดอ่อนอย่างหนักเลยนะครับแต่ก็ที่สังเกตคือร่างนี้ดีเรื่องของการครองบอลมากกว่าหลายร่างเหมือนกันนะกับร่างที่อยู่ในแพ็คอาร์เจนตินานะร่างทีมชาตินะครับผมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอันนี้ด้านขวามือดีกว่าเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจ่ายบอลความเร็วอะไรพวกนี้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเกมรุกก็ดีกว่านะในขณะที่การครองบอลก็ไม่ได้ด้อยกว่ามากด้วยนะครับแค่แต้มเดียวเองร่างแจกฟรีเป็นยังไงครับอันนี้ร่างแจกฟรีได้ทุกคนในช่วงนั้นนะครับช่วงก่อนหน้านี้นะโอ้ดูค่าพลังตรงนี้สีเขียวนี่ปึ๊บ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 แต่ผมจะบอกว่าอย่าไปดูอะไรค่าพลังที่มันไม่เกี่ยวกับการเล่นเลยที่เป็นเกมรุกเลยนะครับอย่างเช่นเกมรับอะไรพวกนี้ตัดออกไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปดูว่าเออร่างนี้ดีกว่านะดูที่มันจำเป็นกับตำแหน่งที่เราเล่นนะครับผมแต่ก็ยังดีกว่าอยู่ดีอะร่างแจกฟรีนะอ่ะร่างแจกฟรีนี่ตัน เก้าสิบเก้า นะแต่ตัน เก้าสิบเก้า ที่ค่าพลังข้างในเนี่ยจบสกอร์ดีกว่าลูกฟรีคิกลูกโค้งความเร็ว speed ต้นเตะแรงความแข็งแกร่ง balance ทรงตัวดีกว่าหมดเลยนะครับเหตุผลที่ร่างนี้เนี่ยเวลาคำนวณค่าพลังออกมาแล้วเนี่ยตัน หนึ่งร้อยนะครับเพราะว่าจะดูจากตำแหน่งหลักนะครับแล้วก็ดูค่าพลังหลักๆของเมสซี่นะฮะก็คือเรื่องของการครองบอลมันเด่นไปไงค่าพลังการครองบอลการเลี้ยงบอลเนี่ยมันมีน้ำหนักสูงเลยนะครับผมที่จะดันให้ overall จากตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งหลักของเมสซี่ร่างนี้เนี่ยดันขึ้นไปสูงนะครับถึงแม้ว่าค่าพลังด้านอื่นอาจจะน้อยนะครับก็อย่างที่บอกไปแหละดูที่ค่าพลังที่จำเป็นกับตำแหน่งนั้นๆเวลา overall rating เขาคำนวณออกมานะครับเดี๋ยวจะเทียบกับร่าง Big Time เลยล่ะเออนี่เกมรุกร่าง Big Time ดีกว่านะครองบอลดีกว่านิดนึงนะครับแต่ speed ดีกว่าเตะแรงกว่า balance stamina ดีกว่าหมดนะครับผมก็สรุปคือร่างร่างใหม่นี้เนี่ยจะด้อยกว่าเกือบทุกร่างนะครับผมเรื่องของความเร็วช้ากว่าทุกร่างนะครับความอึดแทบจะเกือบทุกร่างเลยที่อึดน้อยกว่านะครับแล้วก็บางค่อนข้างบางมากนะครับโอ้จัมเนี่ยสี่สิบเก้าเลยคิดดูดิ <laughs> จัมเต็มที่ เก้าสิบเก้า นี่เมสซี่ สี่สิบเก้าทำไมเกมรังแกเหลือเกินแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับจากปีกขวาปีกสูงนะครับขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เอ เอ็ม เอฟ ตัวฝั่งขวานะครับผมเพราะว่าเมสซี่ถนัดเท้าซ้ายนะครับยืนแผนแบบนี้ก็ยืน เอ เอ็ม เอฟ ฝั่งขวาแน่นอนนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงตอนที่เราเล่นปีกสูงเนี่ยแน่นอนครับ
This place simply a monument to the game.
ก็จะเสีย เปรียบมากๆให้ กับแบ็คนะครับในเรื่องของความเร็วนะครับผมความเร็วเนี่ยค่อนข้าง
So much prestige, so much pride,
ช้ามากนะ ครับแล้วปีกเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์
so much passion wherever football is played here.
creative playmaker นะฮะก็จะต้องใช้ความเร็วหลายๆจังหวะในการวิ่งหนีนะ ครับผม
Ready, we're Great hit!
อันนั้นเป็นอุปสรรคของเมสซี่มากๆเลย
An intelligent run, but the pass just lacked pace.
เมื่อไปยืนสูงนะครับโดย เฉพาะร่างนี้นะโดยเฉพาะร่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่น เน้นใจเย็นค่อยๆล็อกค่อยๆประคองจังหวะไม่ได้ใช้ความเร็วไม่ได้แทงแล้ววิ่ง speed ไม่ได้แทงแล้ววิ่งแข่งเนี่ยเล่นได้นะปีกสูงก็เล่นได้นะครับผมแล้วยิ่งมาเล่น เอ เอ็ม เอฟ แบบนี้นะครับผมเล่นได้เล่นง่ายกว่าปีกด้วยเล่นง่ายกว่าปีกเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าความเร็วไม่ได้ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่นะครับหาจังหวะค่อยๆดึงค่อยๆล็อกจ่ายให้เพื่อนนะลูกเติมขึ้นไปก็มีบ้างนะครับแล้วมีโอกาสมีองศาในการปั่นก็ปั่นก็เป็นประตูได้บ่อยครั้งนะครับผมผมคิดว่าถ้าเกิดเราตัดภาพเมสซี่ทุกๆร่างออกไปในเกมนี้นะตัดออกไปหมดเลยสมมติสมมตินะ <laughs> สมมติมันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอถ้ามีคำว่าสมมติ <laughs> ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเมสซี่ร่างพิเศษร่างอื่นๆเลยนะครับมีแค่ร่างนี้เป็นร่างแรกนะครับยังไงมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับแล้วเรานึกถึงคนที่เพิ่งเล่นแล้วไม่มีเมสซี่ร่างอื่นๆเลยนอกจากร่าง standard แล้วก็ร่างนี้นะครับแน่นอนครับเมสซี่ก็ยังเก่งอยู่ดีในมุมของผมนะก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับแต่อาจจะไม่เก่งถ้าเกิดคุณมีเมสซี่หลายๆร่างโดยเฉพาะร่างที่มันดีกว่าร่างนี้นะครับคุณก็จะมองว่าโอ้เปลืองทองนะครับก็ก็ก็เห็นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบว่าเออต้องสะสมร่างสุดท้ายของเมสซี่นะครับมีร่างเก่าๆอยู่เนี่ยก็ถ้าเป็นร่างที่ดีกว่าร่างนี้นะครับผมเล่นดีกว่าเราเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็เล่นต่อไปนะครับใช้อันนั้นได้แต่ถ้าใครที่เพิ่งสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับเมสซี่เนี่ยก็ยังดีกว่านักเตะอื่นๆในเกมอีกเยอะแยะมากมายครับทุกคนบอกเลยเพียงแต่ว่าการเล่นก็มีข้อจำกัดในเรื่องของเอ่อความเร็วความช้านะครับความบางนะโดนกระแทกอะไรนิดนึงเนี่ยคือเหลี่ยมบอลโดนกระแทกปุ๊บเสียบอลง่ายนะครับผมแต่ว่า balance เขาดีนะก็ทดแทนกันได้นะครับบางจังหวะก็คือไม่ล้มด้วยนะมุดๆไปก็ไปได้เฉยเลยนะครับครองบอลจ่ายบอลเนี่ยยืน เอ เอ็ม เอฟ แล้วเป็นตัว playmaker จ่ายบอลมีส่วนร่วมกับเกมรุกกับเพื่อนทำประตูได้มากขึ้นกว่ายืนปีกด้วยนะครับผมเนี่ยแต่ถ้าจะวิ่งแข่งแล้วแทงแบบนี้ลำบากนิดนึงนะครับผมหาจังหวะประคองประคองแล้วตูมลูกนี้ ไม่ใช่ก็ขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าในแพ็คตอนนี้มันมียี่สิบสองตัวนะคือถ้าเกิดคุณมีเมสซี่ร่างอื่นอยู่แล้วคุณจะลงทุนเปิดเมสซี่เพิ่มเนี่ยบางทีถ้าโชคไม่ดีก็ออกตัวสุดท้ายก็โอ้โหเหงาเลยนะเหงาทองเลยนะแบบนั้นนะ <laughs> แล้วตัวอื่นในแพ็คนี้ก็จะใช่ว่าจะเก่งนะครับผมก็คิดคำนวณดูดีๆแล้วกันนะครับว่าเออมีเมสซี่ร่างเก่าอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีเมสซี่ร่างเก่าอยู่ใช้ร่างเก่าๆที่ดีกว่าก็ได้ก็ใช้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่มีเมสซี่เลยเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับจะสุ่มเสี่ยงเปิดหรือเปล่ายี่สิบสอง หนึ่งในยี่สิบสองตัวในแพ็คนี้นะครับผมคิดว่าถ้าดวงดีออกสักตัวแรกๆก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแหมกว่าจะได้มาเกือบเกือบหมดตู้เนี่ยอันนั้นก็คุ้มค่าหรือเปล่าก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับทุกคนแต่เมสซี่เฮียเมสก็ยังเป็นเฮียเมสอยู่ดีนะครับผมเล่นได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลานะครับผมก็เก่งได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine.
And here's Messi.
I strive just to say I'm alright.
Oh, now here's an interesting matchup. And Messi!
And for the first time in a long time, I'm alright.
Now it's Bowen. This is Messi.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Messi!
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The